เมื่อวานนะครับผมได้เช่าหลวงปู่ทวดวัดหมื่นรับรังสรรค์มาได้2องค์นะครับ ซึ่งเป็นพระที่ได้มาในสภาพสวยเดิมนะครับ หลวงปู่ทวดวัดหมื่นรับรังสรรค์นะครับเป็นพระรุ่นหนึ่งนะครับที่สร้างทันยุคอาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับ และก็เกจิที่ร่วมปลุกเสกตอนนั้นนะครับก็คือเกจิสายนครศรีธรรมราชนะครับและก็เกจิสายวัดเขาอ้อนะครับ เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นที่หวงแหนของคนในพื้นที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่ง หลวงปู่ทวดวัดหมื่นรับรังสรรค์เนี่ยผมมองว่าสามารถแบ่งออกได้มา2ยุคด้วยกันนะครับ ยุคแรกนะครับก็คือพ.ศ. 2506 นะครับ ส่วนพระที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็น พระที่สร้างพ.ศ. 2508 นะครับซึ่งจะเป็นพระคนละพิมพ์กันนะครับ พระพิมพ์นี้นะครับก็คือพิมพ์หน้ากรรมการนะครับ ซึ่งพระรุ่นนี้ส่วนใหญ่นะครับทุกองค์เลยนะครับจะมีการโรยแร่ก็ด้านหลังนะครับก็คือเป็นพระที่สร้างยุคหลังก็คือพ.ศ. 2508 นะครับ เป็นพระที่อาจารย์ทิมได้สร้างและก็มาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ เป็นพระที่น่าใช้น่าสะสมมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบมากๆเลยเพราะว่า พระหลวงปู่ทวดวัดหมื่นรับรังสรรค์หรือหมื่นซองเนี่ยเป็นพระที่ใช้ติดตัวและรู้สึกดีจริงๆนะครับ และก็คนในพื้นที่ต่างหวงแหนนะครับเพราะว่ามีประสบการณ์ด้านนิรันตรายแบบชัดเจนมากๆเลยสำหรับพระหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ พระหลวงปู่ทวดที่สร้างพ.ศ. 2506 เนี่ยทุกวันนี้ค่อนข้างจะหายากนะครับที่จริงอ่ะ2508 ก็หายากเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยถือว่าผมเช่าเก็บได้เรื่อยๆนะครับก็คือเช่าเก็บนะครับ วันนี้นะครับผมได้นำ หลวงปู่ทวดวัดหมื่นรับรังสรรค์หรือหมื่นซองนะครับอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มาแบ่งปันความรู้และแบ่งปันพระเครื่องให้เพื่อนๆได้ ศึกษาและแบ่งปันกันนะครับ ผมมีด้วยกันทั้งหมดนะครับผมมีด้วยกันนะที่เช่าเก็บไว้นะครับ ผมมีด้วยกัน6องค์นะครับ โอเคนะครับวันนี้เรามาศึกษาพระหลวงปู่ทวดวัดหมื่นรับรังสรรค์นะครับที่สร้างพ.ศ. 2508 นะครับ พิมพ์ใหญ่หน้ากรรมการโรยแร่นะครับโอเคนะครับเริ่มจากองค์แรกก่อนนะครับ องค์แรกเนี่ยเป็นพระที่ผมเช่ามาได้เมื่อวานนะครับพระองค์นี้ถือว่า ลักษณะมวลสารนี่เข้มข้นมากๆเลยมวลสารค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับ ที่สำคัญเนี่ยพระได้มาในสภาพสวยเดิมๆและพิจารณาง่ายมากๆเลยสำหรับหลวงปู่ทวดวัดหมื่นรับรังสรรค์นะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2508 นะครับพิมพ์หน้ากรรมการหลังโรยแร่นะครับโอเคนะครับเรามาดูพระกันนะครับ พระหลวงปู่ทวดวัดหมื่นรับรังสรรค์นะครับพิมพ์หน้ากรรมการองค์นี้นะครับถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ พระหลวงปู่ทวดวัดหมื่นรับรังสรรค์เนี่ย โดยเฉพาะหน้ากรรมการนะครับเป็นพระที่ถอดพิมพ์มาจากหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับที่สร้างพ.ศ.
2497 นะครับ พระองค์นี้มวลสารค่อนข้างจะเยอะนะครับ และก็ลักษณะว่านนะครับค่อนข้างจะพิจารณาง่ายมากๆเลยเห็นไหมครับ โดยเฉพาะขอบข้างนะครับเห็นไหมครับ เป็นลักษณะตัดในพิมพ์นะครับ ที่สำคัญนะครับ ขอบข้างส่วนใหญ่จะเนื้อว่านนะครับ จะมีลักษณะบิดงอลักษณะแบบนี้ทุกองค์นะครับ เนื่องจากเป็นพระที่สร้างพ.ศ. 2508 นะครับ และตอนที่สร้างเนี่ยมวลสารยังมีความชื้นอยู่นะครับ เมื่อผ่านระยะเวลานานๆหรือหลายหลายปีเนี่ยมวลสารจะมีการหดตัวนะครับ เพราะฉะนั้นด้านล่างจะมีลักษณะบิดงอแบบนี้ทุกองค์นะครับ เห็นไหมครับ องค์นี้ถือบิดงอดูง่ายนะครับ และก็การหดของเนื้อว่านเนี่ยจะทำให้บัวพวกนี้มีความคมเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โอเคนะครับ โดยเฉพาะด้านหลังนะครับ ธรรมชาติเนื้อว่านเนี่ยค่อนข้างจะดูง่ายมากๆเลย มีลักษณะการโรยแร่เต็มหลังเลยตรงนี้ถือว่าดูง่ายจริงนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆหาหลวงปู่ทวดรุ่นแรกไม่ได้นะครับ หรือหลวงปู่ทวดที่เพื่อนๆหารุ่นแรกคือพ.ศ. 2497 ไม่ได้นะครับ หลวงปู่ทวดวัดหมื่นรับรังสรรค์นี่ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆหามาชมหามาใช้ติดตัวได้นะครับ ในราคาที่ไม่สูงมากนะครับ พระองค์นี้ถือว่ามวลสารค่อนข้างจะแน่นจริง และก็ลักษณะ ผงนี่จะออกเนื้อเทานะองค์นี้ออกเนื้อเทา โดยเฉพาะหน้าพระนี่ดูง่ายมากเลยนะครับ เนี่ยครับลักษณะดูแงะออก พระออกจากพิมพ์นะครับ เห็นไหมครับดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ องค์แรกผ่านไปนะครับ องค์แรกเนี่ยที่สำคัญนะครับหลวงปู่ทวดวัดหมื่นรังสรรค์นะ ตำหนิในพิมพ์เนี่ยส่วนใหญ่บริเวณศีรษะของท่านบริเวณนี้นะครับ จะมีเนื้อเกินอยู่นะจะเป็นก้อนเนื้อเป็นสามเหลี่ยมเนื้อเกินอยู่ทุกองค์นะครับลองดูนะครับ เนี่ยครับเป็นลักษณะเนื้อเกินอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ยครับเป็นตำหนิในพิมพ์นะครับของ หลวงปู่ทวดวัดหมื่นรับรังสรรค์นะครับ พิมพ์หน้ากรรมการนะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2508 นะครับ โอเคนะครับ และก็หลังโรยแร่นะครับ โอเคนะครับ องค์แรกผ่านไปนะครับ มาดูองค์ที่สองกันนะครับ องค์ที่สองเนี่ยเนื้อค่อนข้างจะออกโซนเหลืองนะครับ หรือออกขาวนะครับ เป็นพระที่ได้มาในสภาพสวยเดิมนะครับ เป็นพระที่ผมเช่ามาได้เมื่อวานเหมือนกันนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายไหมด้านหลังมีการโรยแร่นะครับ ธรรมชาติของผิวพระเนี่ยถือว่าดูง่ายมากๆเลย ดูง่ายมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ พระหลวงปู่ทวดวัดหมื่นรับรังสรรค์นะครับ พิมพ์หน้ากรรมการ พิมพ์ใหญ่หน้ากรรมการโรยแร่องค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่ามีความคมชัดมากๆเลยนะครับ ลักษณะคราบเนื้อว่านเนี่ยถือว่าดูง่ายจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับที่บริเวณศีรษะของท่านจะมีเนื้อเกินอยู่เป็นตำหนิในพิมพ์นะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดวัดหมื่นรับรังสรรค์หรือหมื่นซองนะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2506 นะครับ โอเคนะครับ เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่อาจารย์ทิมลงมาสร้างให้นะครับ เนี่ยครับธรรมชาติด้านหลังมีลักษณะโรยแร่แบบเต็มๆเลยนะครับดูง่ายนะครับ เมื่อเราพลิกดูขอบข้างเห็นไหมครับ เห็นไหมครับพระนี่จะมีลักษณะบิดงอเห็นไหมครับ ใกล้เคียงกันเลยเห็นไหมครับ พิมพ์พระนี่ถูกต้องนะครับเนี่ยครับเนื้อเกินที่บริเวณศีรษะบริเวณนี้นะครับ เป็นตำหนิในพิมพ์ซึ่งจะมีอยู่ทุกองค์นะสำหรับพระพิมพ์นี้นะครับ โอเคนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โอเคนะครับ มาดูองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่3เนี่ยเป็นพระที่ผมเก็บอยู่เดิมนะครับ เป็นพระที่ได้มาในสภาพสวยเดิมๆเหมือนกัน พระองค์นี้เนื้อโซนออกขาวนะอมเหลืองนะครับ และด้านหลังนี่มีลักษณะโรยแร่นะครับ แต่ที่สำคัญนั้นจะเห็นลายมือแบบจางๆ ถือว่าดูง่ายมากๆเลยสำหรับหลวงปู่ทวดวัดหมื่นรับรังสรรค์นะครับ พิมพ์หน้ากรรมการที่สร้างพ.ศ. 2508 นะครับ หลังโรยแร่นะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ พระหลวงปู่ทวดวัดหมื่นรับรังสรรค์พิมพ์หน้ากรรมการพิมพ์ใหญ่หน้ากรรมการหลังโรยแร่องค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่ามีความคมชัดมากๆเลย โดยเฉพาะว่าเนื้อว่านนะครับ ถือว่าดูง่ายจริงนะครับ ขอบข้างมีลักษณะตัดในพิมพ์นะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ที่บริเวณหน้าพระนี่ถือว่าดูง่ายมากเลย แล้วก็ศีรษะของท่านเนี่ยจะมีลักษณะเนื้อเกินเห็นไหมครับเนี่ยครับเนื้อเกินเป็นตำหนิในพิมพ์นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเพื่อนพลิกดูด้านหลังจะเห็นลายมือแบบจางๆเห็นไหมครับ และลักษณะด้านหลังจะโรยได้โดยทั่วเลยนะครับเนี่ยครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ และก็เป็นพระที่เล่นง่ายจบง่ายนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดที่ทันยุคอาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับ ของวัดหมื่นรับรังสรรค์นะครับ หรือหมื่นซองนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายมากๆเลย เนี่ยครับด้านข้างไหมครับ มีลักษณะบิดงอเนื่องจากเนื้อว่านหดตัวนะครับ จะไม่ตรงทีเดียวมีลักษณะบิดงอ ลักษณะบิดงอเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความหนาของพระนะครับเห็นไหมครับพระองค์นี้มีลักษณะบางกว่านะครับ ลักษณะการหดพระนี่ก็จะเยอะกว่าเห็นไหมครับเยอะกว่าองค์นี้องค์นี้หดน้อยกว่าองค์นี้เยอะกว่า ซึ่งเป็นธรรมชาติมากๆเลยของพระเนื้อว่านนะครับ โอเคนะครับ ไปแล้วนะครับ3องค์นะครับ มาดูองค์ที่4กันนะครับ องค์ที่4ก็เป็นพระที่ผมเก็บเดิมนะครับ ผมเก็บเดิมนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โอเคนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดวัดหมื่นรับรังสรรค์อีกองค์นะครับ ที่ได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ ก็คือพิมพ์ใหญ่หน้ากรรมการโรยแร่นะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระกันนะครับ พระหลวงปู่ทวดวัดหมื่นรับรังสรรค์นะครับ พิมพ์ใหญ่หน้ากรรมการโรยแร่องค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะมวลสารเนี่ยถือว่าดูง่ายจริงนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยครับ ถือว่าสวยมากๆองค์หนึ่งเลยนะครับ บริเวณที่ศีรษะท่านเนี่ยจะมีลักษณะเนื้อเกินไหมครับ เป็นลักษณะตำหนิในพิมพ์นะครับที่จะมีอยู่ทุกองค์นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ขอบข้างจะเป็นลักษณะตัดในพิมพ์นะครับ ที่ด้านหลังนี่เห็นนะจะเห็นลายมือจางๆนะครับ ลักษณะโรยแร่เขาจะโรยทั่วองค์เห็นไหมทั่วด้านหลังเลยไม่ใช่ทั่วองค์นะครับ ซึ่งต่างจากพ.ศ. 2506 นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย ลักษณะแร่ที่โรยด้านหลังส่วนใหญ่จะอยู่ในเนื้อเส้นส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเห็นบ้างจะเม็ด2เม็ดนะครับ แต่ถ้าเป็นพระที่สร้างพ.ศ. 2508 เนี่ยแร่ก็จะเห็นชัดเจนแบบนี้ครับ เนี่ยครับเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โอเคนะครับ ที่สำคัญนะครับ เมื่อเพื่อนพลิกดูขอบข้างเห็นไหมครับ เนื่องจากเป็นพระที่สร้างพ.ศ. 2508 และเป็นเนื้อว่านด้วยนะครับ เมื่อเพื่อนพลิกดูขอบข้างเนี่ยเห็นไหมพระองค์นี้ถือว่าบิดน้อยนะแต่ก็ยังมีลักษณะบิดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับแห้งเป็นธรรมชาตินะครับ ดูง่ายมากๆเลยสำหรับหลวงปู่ทวดวัดหมื่นรับรังสรรค์นะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2508 นะครับ พิมพ์ใหญ่หน้ากรรมการนะครับ หลังโรยแร่นะครับโอเคนะครับ องค์นี้องค์ที่4นะครับองค์นี้องค์ที่4นะครับ มาดูองค์ที่5ครับ องค์ที่5ก็เป็นพระที่ผมเช่าเก็บเดิมนะครับ ก็คือหลวงปู่ทวดวัดหมื่นรับรังสรรค์นะครับ อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2508 นะครับ โอเคนะครับ พิมพ์ใหญ่หน้ากรรมการหลังโรยแร่นะครับ องค์นี้แร่ถือว่าน้อยนะครับ แต่ก็เป็นพระพิมพ์เดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ เป็นพระพิมพ์เดียวกันนะครับนี่ครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระกันนะครับ หลวงปู่ทวด วัดหมื่นรับรังสรรค์องค์นี้นะครับ ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์หน้ากรรมการ พิมพ์ใหญ่หน้ากรรมการนะครับ หลังโรยแร่นะครับ พระองค์นี้ถือว่ามวลสารเนี่ยค่อนข้างจะพิจารณาง่ายมากๆเลยเนี่ยครับตำหนิในพิมพ์นะครับ เป็นลักษณะก้อนที่ศีรษะท่านเห็นไหมครับ จะมีตำหนิในพิมพ์แบบนี้ทุกองค์นะครับสำหรับพิมพ์หน้ากรรมการหลังโรยแร่นะครับ องค์นี้ถือว่าแร่ โรยค่อนข้างจะน้อยนะครับ ด้านหลังนะครับ แต่ก็มีการโรยนะครับเห็นไหมครับ เป็นก้อนๆจ้ำๆเห็นไหมครับ เป็นก้อนดำๆเนี่ยครับเนี่ยครับคือลักษณะโรยแร่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นลายมือแบบจางๆนะครับ ถือว่าดูง่ายมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ มวลสารดูง่ายมากๆเลยสำหรับหลวงปู่ทวดวัดหมื่นรังสรรค์นะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2508 นะครับ พิมพ์ใหญ่หน้ากรรมการหลังโรยแร่นะครับ โอเคนะครับ เกจิที่ร่วมปลุกเสกนะครับ ก็คือเกจิสาย วัดเขาอ้อนะครับ และก็สายนครศรีธรรมราชนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่ดูง่ายนะองค์นี้ถือว่าดูง่ายนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะการบิดงอเนี่ยถือว่าเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ ผมเน้นย้ำนะครับ ธรรมชาติของเนื้อว่านนี่สำคัญมากนะครับ ในการพิจารณาพระเนื้อว่านนะครับ ที่สำคัญพิมพ์พระนี่ต้องถูกก่อนนะครับ เห็นไหมครับตำหนิในพิมพ์ต้องติดลบนะบริเวณนี้นะครับ เป็นลักษณะเนื้อเกินเห็นไหมครับ องค์นี้ถือว่าองค์ที่5นะครับ มาดูองค์สุดท้ายของเรานะครับ องค์สุดท้ายนี่ลักษณะข้อเจ็บผมนะ แม่พิมพ์น่าจะเกิดการชำรุดแล้วนะครับบริเวณศีรษะท่านเนี่ยครับก็เลยมีการลักษณะมนๆแม่พิมพ์นิดนึงครับเห็นไหมครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ที่ศีรษะท่านเห็นไหม ก็ยังมีเนื้อเกินอยู่เห็นไหมครับเป็นลักษณะตุ่มเห็นไหมครับ ไม่ต่างจากองค์อื่นเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันไม่ค่อยชัด เห็นไหมครับไม่ต่างจากองค์อื่นเลยครับเป็นลักษณะกลุ่มนูนๆเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดวัดหมื่นรับรังสรรค์นะครับอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2508 นะครับ พิมพ์ใหญ่หน้ากรรมการนะครับหลังโรยแร่นะครับพระองค์นี้แร่แทบไม่เห็นเลยนะครับแต่เป็นลักษณะโรยแร่เหมือนกันนะครับเป็นพระพิมพ์เดียวกันนะครับ บางท่านพอไม่เห็นแร่เนี่ยบางท่านคิดว่าเป็นปี 2506 นะครับอันนั้นก็ไม่ผิดนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับส่วนผมนี่ผมจะมองที่พิมพ์พระและก็มวลเนื้อไอ้ว่านที่สร้างนะครับผมว่าประมาณ 2508 นะครับซึ่งจากต่างจากพระยุคแรกนิดหน่อยครับ เพราะว่าพระยุคแรกเนี่ยส่วนตัวผมตอนนี้ไม่มีพระเทียบเคียงนะครับเพราะว่ามีคนปิดไปหมดเลยนะครับ แต่ผมบอกตรงครับเพราะว่าพระรุ่นนี้คือสร้างพ.ศ. 2508 นะครับคือ พิมพ์ใหญ่หน้ากรรมการหลังโรยแร่นะครับโอเคนะครับเป็นพระที่ดูง่ายนะครับมาดูองค์สุดท้ายกันนะครับ พระหลวงปู่ทวดวัดหมื่นรับรังสรรค์นะครับหมื่นหรือหมื่นซองนะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2508 นะครับ พิมพ์ใหญ่หน้ากรรมการหลังโรยแร่นะครับ พระองค์นี้ก็จะเห็นลักษณะมวลสารค่อนข้างจะแน่นๆเลยครับเห็นไหมโดยเฉพาะพิมพ์พระนี่ถือว่าดูง่ายมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับที่ศีรษะของท่านนะครับจะมีลักษณะตุ่มเนื้อนูนเห็นไหมครับ เนี่ยครับเป็นตำหนิในพิมพ์นะครับ โดยเฉพาะขอบข้างเป็นลักษณะตัดในพิมพ์นะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับเนี่ยครับด้านหลังนะครับ ก็ยังเห็นแร่โรยอยู่เห็นไหมครับเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ พระองค์นี้เข้าใจผมนะเป็นพระแก่น้ำมันนะครับองค์นี้ถือว่าเป็นพระแก่น้ำมัน เป็นผงแก่น้ำมันนะครับ โอเคนะครับเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเพื่อนพลิกตัวกับข้างเห็นไหมครับลักษณะคราบว่านเนี่ยเนื้อว่านนะครับที่เรากดลักษณะเนื่องจากเป็นพระที่สร้างพ.ศ. 2508 นะครับ จะมีลักษณะบิดงอเห็นไหมถือว่าเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดวัดหมื่นรับรังสรรค์นะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2508 นะครับ พิมพ์หน้ากรรมการหลังโรยแร่นะครับ โอเคนะครับ ซึ่งผมมีเก็บอยู่ผมเช่ามาได้เดิมเมื่อวาน2องค์แล้วครับและก็มีเก็บอยู่4องค์นะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับเป็นพระที่ดูง่าย โอเคนะครับเดี๋ยวผมจัดเรียงที่มือแป๊บนึงครับ เป็นพระที่ดูง่ายพิจารณาง่ายมากเลยนะครับ โดยเฉพาะธรรมชาติของเนื้อว่านเนี่ยผมว่าพิจารณาง่ายจริงๆนะครับ โอเคนะครับและก็เป็นพระที่มีประสบการณ์ที่ชัดเจนจากคนในพื้นที่นะครับและก็เป็นที่หวงแหนของคนในพื้นที่เหมือนกันที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาพระเครื่องที่ผมมีอยู่นะครับ หรือหลวงปู่ทวดนะครับ วัดหมื่นรับรังสรรค์นะครับ หรือหมื่นซองนะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2508 นะครับ พิมพ์ใหญ่หน้ากรรมการหลังโรยแร่นะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน QR Code ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ